ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยหลายแสนในคืนวันวาเลนไทน์นะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ทุกคนสะออนเนาะสะออนในความรักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบ สะออนในความรักครับของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศครับ ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกว่า รางวัลคนเก่งจริงๆนะครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับพิมอิ่มเห็นแล้วก็น้ำตาไหลครับดีใจแทนอุ๋งอิ๋งเนาะจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเด็กผู้หญิงคนนี้สู้ไม่ถอยจริงๆครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าห้องอัดโอ้โหใช้เวลานานมากๆเข้าห้องอัดเสร็จปุ๊บนะครับต้องรีบมาแต่งหน้าครับแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีอีกนั่นเองครับทุกคนรางวัลคนเก่งจริงๆและเมื่อคืนนี้ทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งตั้งใจจริงๆแล้วก็เก็บทุกเม็ดจริงๆครับสำหรับการร้องเพลงนะครับเมื่อคืนนี้ในห้องอัดครับต้องบอกว่าวันนี้ก็ไปถ่ายทำ เอ็ม วี อีกนั่นเองที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับทุกคนอ่ะเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยดอลลาร์เออได้รับมาลัยต่างประเทศด้วยครับทุกคนเนาะดีใจกับน้องมากมายจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีกำลังใจจากพิมพ์อิ่มข่าวกระแสนะครับในตัวแทนของบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญด้วยนั่นเองเนาะถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่เราก็มอบให้ด้วยใจจริงๆเนาะสำหรับบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญของพวกเรานะครับเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้รับไปแล้วนะสำหรับมาลัยนั้นนะครับเนาะซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องก็ได้เขียนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับบอกว่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทางกทมทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหลามื้อนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่คือที่หนึ่งในใจหลาเด้อจ้าขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาคอยดันคอยเชียร์สนับสนุนหลามาโดยตลอดนะครับจนจนวันแรกจนถึงทุกวันนี้พ่อพ่อแม่แม่คือกำลังใจในการ กำลังใจในการทำงานของหลานะครับขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเด้อจ้าหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่จ้านะครับโอ้โหทุกคนเมื่อคืนนี้น้องได้รับมาลัยนะครับจากไลฟ์สดยายไล เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับทุกคนพวงมาลัยแบบพวงโตมากๆนะครับแล้วก็บ้านฮักอ่าบ้านโฮมฮักนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะแล้วก็ มาลัยยืนหนึ่งของคุณพ่อธนดลด้วยพวงโตมากแล้วก็บ้านฮักพ่อลูกคู่บุญพวงโตมากเออ <laughs> พวงโตมากนะครับนะน้องก็ยิ้มแก้มปริเลยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มาลัยจากพ่อประกิตนะครับแล้วก็มีมาลัยจากพ่อ เจฟฟี่โอ้โหเป็นเป็นมาลัยแบบ นะ ดอลลาร์ทุกทุกคนเดี๋ยวมีจะขึ้นภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็พ่อสิริชัยนะครับพ่อครูเสรีแม่หน่อยพ่อวุฒิชัยนะครับ แล้วก็มาลัยจากหลายๆท่านนะครับเนาะที่มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโอ้โหมีช่อดอกไม้เต็มเลยนะครับเนาะอ่ะดีใจกับน้องด้วยนะครับทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้เป็นรางวัลของคนเก่งจริงๆนะครับ เป็นรางวัลของคนเก่งเก่งจริงๆสำหรับลูกสาวของเรานะครับเนาะท่ามกลางแฟนคลับครับที่ไปร่วมยินดีนะครับแล้วก็ สุขสันต์วันวาเลนไทน์กับน้องแบบเยอะมากๆนะสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะคือทุกคนไม่ใช่สิเราดูแล้วเราน้ำตาไหลเนาะเราเห็นความตั้งใจของเด็กผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย นะครับ สำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็ พอเห็นแล้วเราก็รู้สึกปลื้มใจนะครับปลื้มใจแทนน้องกับกับสิ่งที่น้องแบบทำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกคนเนาะด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยรักน้องถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ดีใจกับทั้งพ่อการชัยด้วยครับทุกคนพ่อการชัยเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งได้มีการมอบ มาลัยให้กับพ่อการชัยด้วยพ่อการชัยก็เลยโพสต์ซึ้งถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวอิมจะเดี๋ยวมาพูดข่าวอีกข่าวหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับทุกคนนะสำหรับวันวาเลนไทน์เมื่อคืนนี้อ่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนได้รับดอกกุหลาบกันไหมครับ อยู่บ้านได้รับดอกกุหลาบกันไหมนะฮะเนาะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับทุกคนนะแต่สิ่งที่พวกเรารอคือวันที่สิบหกใช่ไหมฮะ เนาะแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งก็คือน้องไปศาลแม่ฮันนี่ไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้จับปิงปองไหมนะครับทุกคนก็มารอลุ้นกันนะคิดว่าไม่ได้จับเพราะว่าน้องไปทำงานนะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้เห็นว่าช่วงบ่ายสามนะครับก็จะถ่ายทำ เอ็ม วี กันนะครับที่ศาลแม่ฮันนี่นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็อุ๋งอิ๋งก็น่าจะเดินทางกลับมาจากกทมถูกไหมฮะ นะครับอุ๋งอิ๋งก็จะเดินทางกลับมาจากกทมนะแล้วน้องก็มาต่อนะครับมาถ่าย เอ็ม วี ต่อนะครับทุกคน นะ น่ารักมากน่ารักมาก อ๋อแล้วก็เมื่อคืนนี้เนาะมีทางพี่ดิว นะครับทางพี่ดิวอ่า ธีรพัฒน์ไปหาบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งจริงๆแต่ว่าไปช่วงที่พ่อลูกเนี่ยกลับแล้วนะครับก็เลยอดเจอเลยสำหรับพี่ดิวธีรพัฒน์พ่อค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับทุกคน นะพี่ดิวธีรพัฒน์ไปไปเจอน้องนะเมื่อคืนแต่ว่าไปไม่ทันอ่ะเสียดายมากเลยนะครับเนาะซึ่งแม่หน่อยเนี่ยเป็น เอฟ ซี นะครับ แม่หน่อยเนี่ยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของพี่ดิวธีรพัฒน์ด้วยนะครับ ทุกคน นะเมื่อคืนนี้ก็คือมีแต่เรื่องราวดีๆเนาะดีใจกับน้องนะครับดีใจกับน้องก็ อุ๋งอิงเนาะทุกคนเมื่อคืนนี้เราได้เห็นแล้วความพยายามของน้องในการเข้าห้องอัดนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะน้องคือเต็มที่จริงๆ นะครับน้องเต็มที่มากจริงๆนะครับก็ เป็นกำลังใจให้น้องขอให้เพลงนี้เนาะดังๆเปรี้ยงๆปังๆคิดว่าปังอยู่แล้วแหละทุกคนเพลงนี้นะปังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับ ดังไปทั่วโลกแน่นอนยิ่งไปถ่ายทำที่ศาลแม่ฮันนี่อีกโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะคิดว่าศาลแม่ฮันนี่เนี่ยดังไกลไปต่างประเทศแน่นอน นะครับอูมิมคิดว่าศาลแม่ฮันนี่เนี่ยดังไกลไปต่างประเทศแน่นอนเพราะชาวต่างชาติจะมา react อย่างที่บอกว่าแม่จินตลาทำต้องทำซับเป็นภาษาอังกฤษไว้เลยนะครับเพราะว่าเพลงของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ดังไกล ถ้าอุ๋งอิ๋งอยู่ในแพลตฟอร์มไหนดีกว่า ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ว่าจะไปอยู่ในไหนนะไม่ว่าจะเป็นใน เอ็ม วี ขนาดอยู่ใน เอ็ม วี ของพระเอกวัดศิวดลเนาะชาวต่างชาติก็ยังไปไป react บางท่านเลย แต่เนี้ยเป็นงานที่แบบท้าทายของอุ๋งอิ๋ง เป็นงานที่อุ๋งอิ๋งร่วม featuring กับ บุคคลอื่น ถูกไหมฮะ ที่ไม่ใช่ตัวเองร้องเดี่ยวเนี่ย ต่างชาติรอเลย อิ่มทายว่าต่างชาติเนี่ยรอรอที่จะ react เพลงนี้มาก ๆ นะครับเนาะก็ ปังแน่นอนแหละทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมารอติดตามบรรยากาศกันนะครับสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะเดี๋ยวอิมจะรายงานข่าวไปเรื่อยๆกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อยากให้อุ้มอิมอ่านข่าวนะครับ สามารถส่งมาได้ที่ Facebook อุ้มอิมข่าวกระแสส่วนตัวนะครับ แต่ส่วนมากในเพจอุ้มอิมจะไม่ค่อยได้อ่านนะทักมาที่อุ้มอิมข่าวกระแสส่วนตัวนะครับ อยากให้อุ้มพูดถึงเรื่องไหนนะครับ ก็ส่งมาได้เลยนะครับ ทุกคนนะ นะครับ ส่งมาให้อุ้มอิมได้เลยนะครับนะอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวดูดู feedback จากแม่จินตลาก่อน ตอนนี้แม่จินตลายังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรใดๆนะครับนะ ก็อ่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบสุดยอดจริงๆนะครับทุกคนเนาะ นะ เอฟ ซี พลังเงียบคือสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ